ศิลปะไม่ได้ถูกจำกัดว่าต้องแสดงออกในรูปแบบไหน มันขึ้นอยู่กับมุมมองของศิลปินที่อยากจะนำเสนอผลงานของตัวเองต่อผู้ชม ว่าพวกเขาต้องการสื่อสารให้เห็นถึงอะไรกับงานศิลปะชิ้นนั้นมากกว่า ดังนั้นจึงทำให้งานศิลปะที่เราเห็นมีอยู่มากมายหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาด ภาพถ่าย งานประติมากรรม หรือดนตรี แต่สิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนว่างานศิลปะจะมีคล้ายๆกัน นั่นก็คือสุนทรียภาพที่ได้จากงานศิลปะนั่นเองครับ วันนี้เราจึงอยากขอนำเสนอ สิบ งานศิลปะที่เราคิดว่ามันแปลก และอาจทำให้คุณว้าวได้ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย หนึ่ง ภาพวาด สามล้านจุด จุดเล็กๆเพียงจุดเดียว บางครั้งอาจดูว่ามันไม่มีค่านะครับ แต่ถ้าเราเอามารวมกันเป็นล้านๆจุด มันอาจกลายเป็นงานศิลปะที่น่าทึ่งก็ได้ อย่างเช่นผลงานของศิลปินชาวอเมริกันที่มีชื่อว่ามิเกลเอนดาลา เขาเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมาก ในด้านการสร้างสรรค์งานศิลปะที่มีความละเอียดอ่อนสูง โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า Pointillism หรือการวาดภาพด้วยจุดเล็กๆ นับล้านจุด โดยใช้เพียงแค่ปากกาหมึกดำอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โดยผลงานของเขามีลักษณะเป็นภาพเหมือนที่มีความสมจริงสูงมาก และเต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าทึ่งเป็นอย่างมาก โดยเขาจะเริ่มจากการเลือกภาพเหมือนบุคคลจริง หรือบุคคลที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมและสังคม เพื่อนำมาเป็นต้นแบบ จากนั้นเขาก็จะเริ่มวาดโครงแบบ และใช้ปากกาไมคอนเพนที่มีหัวขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้น เพื่อสร้างจุดเล็กๆ ที่มีรายละเอียดสูง โดยแต่ละจุดจะถูกวางในตำแหน่งที่เหมาะสม เพื่อสร้างมิติและแสงเงาให้กับภาพ และหนึ่งในภาพที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขา นั่นก็คือภาพที่มีชื่อว่าฮีโร่ที่เขาต้องใช้เวลาประมาณ สองร้อยสิบ ชั่วโมง และประกอบไปด้วยจุดที่มากกว่า สามจุดสอง ล้านจุด ซึ่งผู้ชายในภาพที่เขาวาดนั้น นั่นก็คือพ่อของเขานั่นเอง สอง ภาพวาดจากโลกเสมือนจริง ในยุคที่เทคโนโลยีการสร้างภาพเสมือนจริงกำลังมาแรงนะครับ และสามารถพาคุณเข้าไปโลดแล่นในโลกจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัดได้ แต่ใครจะไปเชื่อครับว่าเทคโนโลยีดังกล่าวจะสามารถนำมาผสมผสานกับงานศิลปะ จนกลายเป็นผลงานภาพวาดที่สุดเจ๋งได้ และนี่คือหนึ่งในศิลปินที่เลือกใช้วิธีนี้ในการสร้างผลงานของตัวเอง นั่นก็คือแอนนาซิเลวาหรือที่รู้จักกันในชื่อของแอนนาดิมบรัตซึ่งเป็นศิลปินชาวฝรั่งเศส ผู้บุกเบิกการวาดภาพด้วยเทคโนโลยี วี อาร์ นะครับ โดยเธอได้สร้างผลงานศิลปะที่มีการผสมผสานความเป็น ทรี ดี และความลึกซึ้งทางอารมณ์ได้อย่างน่าทึ่ง โดยผลงานของเธอนั้นมักเน้นไปที่การเล่าเรื่องและการใช้สี และการออกแบบภายในโลกเสมือนจริงผ่านเครื่อง วี อาร์ โดยซอฟต์แวร์ที่แอนนาเลือกใช้มีชื่อเรียกว่า Tiltbus ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์หลักในการสร้างผลงานของเธอ ซึ่งมันช่วยให้เธอสามารถสร้างผลงานลายเส้นบนอากาศได้ พร้อมทั้งยังสามารถลงสีที่สวยงามได้อีกด้วย นั่นจึงทำให้ผู้คนที่ได้พบผลงานของเธอต่างก็ชื่นชมความสวยงามอย่างน่าเหลือเชื่อของภาพที่เธอสร้างขึ้นมาครับ และนอกจากผู้ชมจะสามารถยืนมองผลงานของเธอผ่านจอภาพได้แล้ว ผู้ชมก็ยังสามารถที่จะเลือกเข้าไปสู่โลกศิลปะของเธอผ่านเครื่อง วี อาร์ ได้อีกด้วย ต้องถือเป็นอีกหนึ่งงานศิลปะที่มีการผสมผสานเทคโนโลยีได้เจ๋งมากๆเลยนะครับ สาม ศิลปะจากตะเกียบ ใครจะไปเชื่อครับว่าตะเกียบที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำจะสามารถนำมาสร้างเป็นงานศิลปะได้ แต่สำหรับศิลปินชาวจีนอย่างฮองยี หรือที่รู้จักกันในวงการศิลปินว่าเลดฮองยี โดยเธอมีอาชีพหลักเป็นทั้งศิลปินแล้วก็สถาปนิกที่ได้ย้ายมาอยู่ในประเทศมาเลเซียในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรม จนทำให้เธอเกิดและเติบโตอยู่ในประเทศแห่งนี้ โดยเธอได้รับการติดต่อจาก art director ของเฉินหลง ให้มาทำงานศิลปะสำหรับงานวันเกิดครบรอบ หกสิบ ปีของเฉินหลง แต่การที่จะให้เธอวาดภาพแบบธรรมดามันก็ดูง่ายไปครับ โดยเธอได้ใช้ตะเกียบถึง หกหมื่นสี่พัน อัน และเอามามัดรวมกันเป็นขนาดต่างๆ จากนั้นเธอก็ได้เอามาแขวนไล่ระดับบนโครงเหล็ก พร้อมกับตกแต่งให้สวยงามจนกลายเป็นภาพใบหน้าของเฉินหลง ซึ่งก่อนหน้านั้นครับ เฉินหลงก็เคยได้ยินผลงานของเลสผ่านสื่อออนไลน์มาบ้างแล้วครับ โดยเป็นภาพของจางอี้เหมาที่ทำมาจากถุงเท้าถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ คู่ และยังได้เห็นคลิปวิดีโอภาพของเจโชที่ทำมาจากคาบกาแฟ และเขาก็ได้ชื่นชอบของขวัญชิ้นนี้เป็นอย่างมากอีกด้วย โดยความโดดเด่นของงานศิลปะที่ฮองยีสร้างก็คือการสร้างงานศิลปะจากวัสดุทั่วๆไป เช่น อาหาร เครื่องใช้ในบ้าน หรือวัตถุที่ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการเล่าเรื่อง และการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองครับ สี่ ศิลปะจากแผ่นพลาสติกกันกระแทก เราเชื่อว่าทุกคนคงเคยเห็นแผ่นพลาสติกกันกระแทกที่ใช้ห่อสินค้าเวลาจัดส่งออนไลน์มาบ้างแล้วนะครับ แล้วส่วนใหญ่คุณเอาไปทำอะไรกัน เชื่อว่าบางคนก็ทิ้ง บางคนก็เอามาบีบเล่น แต่สำหรับศิลปินชาวแคนาดาที่มีชื่อว่าแบดลี่ฮาร์ตเขากลับมองเห็นประโยชน์มากกว่านั้นครับ โดยเขาได้นำแผ่นพลาสติกกันกระแทกมาสร้างงานศิลปะที่ไม่เหมือนใคร โดยเขาจะใช้เข็มฉีดยาเพื่อฉีดสีอะคริลิกลงไปในฟองอากาศแต่ละฟอง เข้าไปในแผ่นกันกระแทกทีละเม็ดทีละเม็ดจนมันเต็ม แล้วก็ได้มีการไล่ระดับเฉดสีจนกลายเป็นภาพแบบพิกเซล ซึ่งเขาต้องอาศัยความแม่นยำเป็นอย่างสูง เพื่อให้ภาพมีรายละเอียดที่ชัดเจนครับ และเมื่อเติมสีลงไปในฟองอากาศ สีบางส่วนก็จะซึมผ่านแผ่นพลาสติก และทิ้งร่องรอยการพิมพ์ไว้บนผืนผ้าใบที่อยู่ด้านหลัง และผลลัพธ์ที่ได้ มันก็คือภาพอีกหนึ่งมิติที่เรียกว่า Impression ซึ่งมีลักษณะคล้ายเงาสะท้อนของภาพวาดต้นฉบับอีกด้วยนะครับ โดยผลงานของแบดลีย์ฮาร์ทเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความคิดสร้างสรรค์แบบไร้ขอบเขต และยังเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับศิลปินที่กำลังมองหาวิธีใหม่ๆในการแสดงออกทางศิลปะ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นไอเดียในการสร้างสรรค์ที่มีการผสมผสานได้อย่างลงตัวจริงๆ ห้า งานศิลปะจากธนบัตร นี่คือหนึ่งในงานศิลปะที่เราคิดว่ามันแปลกอีกชิ้นหนึ่งเท่าที่เราเคยเห็นมาเลยนะครับ มันเป็นผลงานของศิลปินชาวอเมริกันที่มีชื่อว่ามาร์ค แวกเนอร์ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เขามีผลงานที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร นั่นก็คือการเอาเงินธนบัตรหนึ่งดอลลาร์สหรัฐมาทำการตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอามาสร้างเป็นผลงานศิลปะของเขา จนได้รับฉายาว่าราชาแห่งการตัดธนบัตรไปเลยนะครับ โดยขั้นตอนการสร้างศิลปะของเขาจะเริ่มจากการตัด การแกะ แล้วก็การลอกธนบัตรให้เป็นชิ้นเล็กๆ เช่น ลวดลายเส้น แถบตัวเลข หรือภาพใบหน้าของบุคคลสำคัญที่อยู่ในธนบัตรนั้นนะครับ จากนั้นเขาก็จะนำชิ้นส่วนเหล่านั้นมาเรียงกันเพื่อสร้างเป็นภาพใหม่ เช่น ภาพเหมือนบุคคล สถาปัตยกรรม หรือฉากที่มีความเหนือจริง ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นเรื่องราวที่เน้นไปในด้านของการเสียดสีทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็การเงินเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยแนวคิดของการสร้างศิลปะในรูปแบบนี้ เขาต้องการที่จะสื่อสารว่าเงินไม่ได้มีคุณค่าในฐานะเป็นตัวกลางของการเงินอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันยังสามารถนำมาสร้างคุณค่าทางความคิด แล้วก็ความงามได้อีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าการเปลี่ยนรูปแบบธนบัตรดังกล่าวที่สหรัฐถือว่าผิดกฎหมายนะครับ แต่เนื่องจากเขาไม่ได้มีเจตนาฉ้อโกงตามที่ระบุไว้ในกฎหมาย นั่นจึงทำให้เขาไม่ผิดกฎหมายในข้อนี้ครับ และถ้าใครสนใจที่อยากจะชมผลงานศิลปะของเขา ก็ต้องไปดูที่พิพิธภัณฑ์แอนด์แกลเลอรี่ที่สำคัญสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น The Museum of Modern Art ที่นิวยอร์กนะครับ หก โครงกระดูกงูยักษ์ ที่นอกชายฝั่งของแม่น้ำลัวในเมืองน้องประเทศฝรั่งเศส มีซากโครงกระดูกงูยักษ์อยู่ตัวหนึ่งครับ ที่ผุดขึ้นมาจากน้ำ แต่คุณอย่าเพิ่งตกใจกับภาพที่ได้เห็นตอนนี้นะครับ เพราะความจริงแล้วมันเป็นงานศิลปะของศิลปินชาวจีนที่ย้ายไปใช้สัญชาติฝรั่งเศส อย่างเช่นหวงหยงผิงที่ทำขึ้นมาในปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง นะครับ โดยประติมากรรมงูยักษ์ตัวนี้มีความยาวถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ถูกสร้างขึ้นมาจากอลูมิเนียม และยังเป็นส่วนหนึ่งของคอลเลกชันผลงานศิลปะสาธารณะที่มีการติดตั้งแบบถาวรอีกด้วย และนอกจากความใหญ่จนน่าขนลุก เมื่อเวลาที่น้ำขึ้น โครงกระดูกงูบางส่วนก็จะจมลงไปในทะเล และเมื่อระดับน้ำลดมันก็จะเผยให้เห็นรูปร่างทั้งหมด ถ้าตีความตามศิลปินที่กำลังสื่อสารถึงการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนนั่นเองครับ โดยผลงานศิลปะอันน่าตื่นตะลึงนี้ มันเต็มไปด้วยพลังที่ดูเหมือนว่างานศิลปะนี้กำลังเคลื่อนไหวอยู่ โดยรูปร่างของกระดูกที่ยาวเหยียด หางที่ดูเหมือนกับเป็นแส้ที่ฟาดผ่านน้ำอย่างสง่างาม ราวกับว่าเป็นงูยักษ์ตัวหนึ่งที่กำลังเลื้อยอยู่ริมชายฝั่งของแม่น้ำเลยนะครับ ซึ่งงานศิลปะนี้มันเคยเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์มาแล้ว เพราะมีคนได้ซูมภาพจาก Google Map แล้วทำให้เห็นงูยักษ์ขนาดใหญ่ที่อยู่ชายฝั่ง จนทำให้คิดว่ามันเป็นโครงกระดูกงูจริงๆ นั่นจึงทำให้งานศิลปะชิ้นนี้กลายเป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวมากขึ้นไปอีกครับ เจ็ด ประติมากรรมจากหมากฝรั่ง หมากฝรั่ง หลายคนอาจมองว่ามันเป็นเพียงแค่ของขบเคี้ยวเล่นเท่านั้น แต่ใครจะไปเชื่อว่ามันสามารถเอามาสร้างสรรค์งานศิลปะได้ อย่างเช่นผลงานของศิลปินชาวอิตาลีที่มีชื่อว่ามาริซิโอ ซาวินีที่ได้นำเสนอผลงานสีชมพูในรูปร่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ แล้วก็สิ่งของอื่นๆ ขึ้นมาจากหมากฝรั่ง โดยผลงานส่วนมากจะสะท้อนถึงประเด็นทางสังคม การเมือง แล้วก็วัฒนธรรม และที่เขาเลือกใช้หมากฝรั่งสีชมพูที่สดใส ก็เพื่อต้องการให้เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมการบริโภคและการขัดแย้งนั่นเองครับ โดยเขาได้เริ่มจากการเตรียมหมากฝรั่งในปริมาณมากๆ ซึ่งหมากฝรั่งเนี่ยมันเป็นหมากฝรั่งที่ยังไม่ได้เคี้ยวนะครับ จากนั้นก็จะเอามาผสมกับวัสดุเคมี เพื่อให้มีความยืดหยุ่นและสามารถปั้นได้ จากนั้นครับ เขาก็จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้วยวัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้หรือโลหะ ก่อนที่จะปั้นหมากฝรั่งมาหุ้มนะครับ และเมื่อการปั้นเสร็จสมบูรณ์แล้ว เขาก็จะทาเคลือบสารป้องกันการเปลี่ยนสีและการเสียหายจากแสงแดด เพื่อเป็นการยืดอายุความสดใสของสีให้ยาวนานมากยิ่งขึ้น โดยผลงานของเขาได้รับการจัดแสดงในนิทรรศการทั่วโลก เช่น ที่อิตาลี ฝรั่งเศส อังกฤษ แล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับ อีกทั้งผลงานของเขายังได้รับการยกย่องในด้านความคิดสร้างสรรค์ที่พลิกแพลงวัสดุธรรมดา ให้กลายเป็นงานศิลปะที่มีความหมายลึกซึ้งอีกด้วยนะครับ แปด ศิลปะจากพลาสติกแรปอาหาร เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการแรปอาหารด้วยพลาสติกมันจะช่วยป้องกันแมลงวันแล้วก็สิ่งสกปรกได้ แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าพลาสติกที่ใช้ในการแรปอาหาร มันยังสามารถเอามาเป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะได้อีกด้วย โดยหนุ่มชาวรัสเซียที่มีชื่อว่าเอฟกินีเชส ซึ่งเป็นนัก paint กราฟฟิตี้และงานศิลปะร่วมสมัยของเมืองมอสโก เขาได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะในการพ่นสีลงบนพลาสติกที่เอาไว้สำหรับในการแรปอาหารนั่นเองครับ โดยเขาจะเอาพลาสติกแรปอาหารไปขึงกับต้นไม้สองต้น เพื่อให้มีพื้นที่ในการพ่นสีสเปรย์เพื่อใช้ในการสร้างสรรค์งานศิลปะของเขา และทำให้ดูเหมือนว่าภาพนั้นมันเป็นภาพสามมิติที่เหมือนจริงราวกับมันมีชีวิตครับ ซึ่งเขาเรียกเทคนิคนี้ว่า xerograffiti ด้วยผลงานของเขามีทั้งการพ่นสีในป่าแล้วก็ในเมือง รวมถึงการพ่นที่กำแพงต่างๆบนถนนอีกมากมายครับ ต้องชื่นชมในฝีมือของเขาจริงๆ ว่ามีการเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆ จริงๆแล้วศิลปินที่มีทักษะกราฟฟิตี้ในบ้านเราเก่งๆก็มีอีกเยอะนะครับ เอาไว้วันหลังเราจะนำมาให้ชม แต่ถ้าใครมีรายชื่ออยู่ในใจแล้วก็ช่วยบอกเราที่คอมเมนต์หน่อยนะครับ เก้า ศิลปะจากกาแฟ มีคนเคยบอกว่ากาแฟคืองานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการชง วิธีในการดื่ม รวมไปถึงการวาดภาพจากกาแฟด้วยนะครับ ใช่แล้วครับ คุณได้ยินไม่ผิดหรอก เพราะมีศิลปินที่ชื่อว่ากุยเลียเบอร์นาเดลี ซึ่งเป็นที่รู้จักในอินสตาแกรมในนามของเบอร์ลูเลีย เธอเป็นสุภาพสตรีชาวอิตาลีที่ทำงานศิลปะออกมาได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ จากอาหารต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ อาหารเช้าหรือไอศครีมนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วงานศิลปะของเธอมักจะมาจากการใช้กาแฟในการวาดภาพให้เป็นงานศิลป์นั่นเอง โดยทั่วไปแล้ว หากคนเราทำกาแฟหก ส่วนใหญ่เชื่อว่าทุกคนก็ใช้กระดาษหรือผ้าในการทำความสะอาดใช่ไหมครับ แต่สำหรับเบอร์นาเดลี่ เธอจะเริ่มสร้างงานศิลปะจากกาแฟที่หกนั่นแหละครับ แล้วก็ทำการวาดต่อเติมไปให้กลายเป็นงานศิลปะแบบที่ไม่เหมือนใคร โดยที่ไม่มีการวางแผนล่วงหน้าอีกด้วย โดยภาพวาดกาแฟของเธอนั้นมันดูเหมือนกับมีชีวิตชีวา และเต็มไปด้วยจินตนาการที่เกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้ ซึ่งทำให้ผลงานทุกชิ้นที่เธอสร้างออกมากลายเป็นที่น่าสนใจในกลุ่มของแฟนคลับ แล้วก็ชาวเน็ตอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วชอบงานศิลปะแนวนี้ คุณก็ลองทำกาแฟหกแล้วก็ฝึกวาดดูก็ได้นะครับ เผื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะดังเหมือนกับเธอบ้าง สิบ ศิลปะจากสกรู หากพูดถึงน็อตหรือสกรูนะครับ แน่นอนว่าเราอาจต้องคิดถึงงานช่าง คงไม่มีใครคิดว่าจะสามารถเอามาทำเป็นงานศิลปะได้หรอกนะครับ แต่ความจริงแล้วมีศิลปินคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอนดรูว์ไมเยอร์ ผลงานของเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และยังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงอีกด้วย โดยคนส่วนใหญ่จะรู้จักเขาในนามของ Screw Artist โดยภาพที่เขาสร้างขึ้นมานั้นมันจะเป็นแบบสามมิติ ซึ่งเกิดขึ้นจากสกรูนับพันนับหมื่นตัวที่เขาใช้สร้างงานศิลปะ โดยเขาจะทำการร่างแบบบนบอร์ดก่อน แล้วก็ใช้สกรูเพื่อทำให้เกิดความตื้นลึกจนมีมิติที่สมจริง เมื่อได้ภาพจากสกรูแล้ว เขาก็จะใช้สีน้ำมันทาลงบนสกรู ซึ่งครั้งหนึ่งครับ แอนดรูว์ไมเยอร์เคยเชิญชายตาบอดให้มาชมงานศิลปะของเขา เมื่อชายตาบอดคนนั้นได้ใช้มือจับลูบคลำงานศิลปะที่เป็นสามมิติของเขา ชายตาบอดคนนั้นก็ยิ้มออกมา และเขาก็รู้ได้เลยครับว่าภาพที่ไมเยอร์สร้างขึ้นมานั้น มันคือภาพของชายตาบอดนั่นเอง นอกจากนั้นเขาก็ยังมีผลงานศิลปะที่ใช้สกรูรวมกับวัสดุอื่นๆอีกมากมาย ช่างเป็นงานศิลปะแนวใหม่ที่มีความคิดสร้างสรรค์จริงๆเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับงานศิลปะที่เราคิดว่ามันแปลก และอยากนำมาเสนอทุกท่าน หากมีศิลปะตัวไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว้าวมากที่สุด ช่วยบอกเราที่คอมเมนต์หน่อยนะครับ และก่อนจะจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องโอ้โหจริงดินั่นเองครับ บาย